สวัสดีครับโคกหินตั้งต้องแทรกเตอร์ตำบลบัวใหญ่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะครับวันนี้ทำการจัดส่ง โรตารี่นะครับ เอฟ ที อาร์ หนึ่งแปดห้าสี่ เอ็กซ์ นะครับให้กับ คุณน้าธนวัฒน์นาคิมชาตินะครับ นะครับ อำเภอชำนิจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ครับ นะครับตัวนี้เป็นโรตารี่ เอฟ ที อาร์ หนึ่งแปดห้าสี่ เอ็กซ์ นะครับเป็นรุ่นใหม่นะครับ เป็นรุ่นใหม่ นะครับ เป็นรุ่นใหม่จะมีตาตาแมวรูระดับน้ำมันนะครับ จุกก็จะเป็นเกลียวนะครับทั้งสองด้าน นะครับ จุกเป็นเกลียวหัวน็อตก็จะเป็นหัวฝังจากนอกเข้าในเหมือนเดิมนะครับระบบการตั้งโซ่ก็จะ เป็นตั้งโซ่แบบอัตโนมัตินะครับไม่มีตัวตั้งโซ่นะครับ โรตารี่ของเราเป็นยี่ห้อฟาร์มเทคนะครับ ใส่กับรถไถ ขนาดแรงม้า สี่สิบห้า ห้าสิบ สี่สิบเจ็ดนะครับ จอห์นเดียร์ก็ใส่ได้นะครับจอห์นเดียร์คันนี้ก็เอาไปใส่จอห์นเดียร์นะครับ ร้านเรานะครับชื่อร้านโคกหินตั้งต้องแทรกเตอร์ตำบลบัวใหญ่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะครับ ท่านใดสนใจสินค้าโทรสอบถามได้ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สอง เก้า สี่ สอง ห้า ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า หก นะครับ ตัวนี้จะเป็น อัจจรบีนะครับทางร้านเราทำการ ทำมาให้เรียบร้อยนะครับอัจจรบีใส่น้ำมันได้อัจจรบีได้นะครับ ขาสกี ตั้งได้สี่ระดับ สปริงก็ตั้งเปิดตั้งปิดได้นะครับ หัวเกียร์เป็นระบบหัวเกียร์ใหญ่หัวเกียร์ฟันเฟืองแบบเฉียงนะครับลดแรงกระแทกลดแรงสัมผัส นะครับ ใบ เรียงตีดินละเอียดนะครับ ตีได้ทั้งน้ำทั้งแห้งนะครับโรตารี่ของเรานะครับ ที่สำคัญมีรับประกันหนึ่งปีจากทางบริษัท นะครับ มีปัญหาโทรเข้าบริษัทได้เลยนะครับ เบอร์โทรตามนี้เลยนะครับ นะครับขอบคุณ ลูกค้าเป็นอย่างสูงนะครับ คุณน้าธนวัฒน์นาคิมชาตินะครับ บ้านนะครับติดกับ เรามาส่งนะครับ ติดกับถนนใหญ่เลยครับ ลูกค้าท่านนี้ท่าน ได้ดูทางช่องทาง YouTube นะครับ มาดูสภาพโดยรวมนะครับท่านใดสนใจสินค้าโทรสอบถามได้ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สอง เก้า สี่ สอง ห้า ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า หก นะครับร้านเราตั้งอยู่ที่ตำบลบัวใหญ่อำเภอบัวใหญ่ จังหวัดนครราชสีมานะครับช่วงนี้มีบริการส่งฟรีสองร้อยกิโลเมตรนะครับไม่มี คิดค่าใช้จ่าย ใดๆเพิ่มนะครับร้านเราขาย